ทองไมเลยนี่เหมือนปีหรนะทองเรียเรเล็ดเอยน้อยเลรจอยอนควางจังเรียนจังใหญ่น้อนจะจงรวยน้องจังพอพอใม่ๆจังใหญ่ล้อนดินจังดึงจังเมืองลักเจมีชีได้รอดจะมีอยู่ดินจังเมืองก็แก่มันก็กลมกลั่นไปอยู่ดินกันเด้งจังเมืองก็เดจังเมืองตนายปีเถชาอยู่อันพันเมืองใหญ่ ยังเชียงนเ่ปอ่อนเด็ดจังถวายกวา่าลีทอมนะคะสมานอ่อนปีตนอสมัติชาวลิเกอมยวนชูนัยนว่งอ่อนปีต <not S 1> ีนอมเล่อเปลี่ยนชียงเล่มเ่อคอยกวาวางอในปีนันยามเกก็ใจปีออก็ขยันห้องกวา ปัน <Cornell. S 2> ่มีเาได้ือซาเช่าทุ่งเมืองมันใหญ่อวนิ่งต้นเมืองใหญ่มันอะาปันีเร่ไงปิเอ์ไหนต้องขาหมอก้ามปันเปินพ่องเปลี่ยนหมอก้ามลายหลางในห้อ่น่อง ขอยิงกลหังตกใจเลยเชือดมีกมามทมันตอนอาคารข้ามค,คนั้นเรื่องอันพิที่ินยย้อนระหความมบกผักันอยู่ทางเตียงก็ทุ่งเมืองได้ใหญ่เ <c oughs> ลยเละอย่งเนงะี้ยมันหมือ,อนว่าพยกวยกัดจึงสมพุกขยันและความต่อชูน้องลอยลอยวะลอยย ลอยลย่วลยลุยะมันอ่มัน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 จะนอนลอยเนาะครั้งแรกั้งแรกั้งแรกเน่ถือมาแก้หนาวปีงแรกแน่้างแรกอน่าเงนีตเอขร้อสูงนลอยลอลอยรัน้ขึ้นาคิง

ก็มาเลยฮันน้องยนนันยเขาปีโป๊กให้จับย่งเันหางเมืองดูขึ้นลี่สุงนง,สงเป็นหังกุ้งฮาเป็นหางนางผีปันซุยองคามปันสุยองค้าเขาเด็กก็เมื่อยาบรนข้าจะรดจะ้มาทำไมอ่ะปะาย่องแล้วอย่าหิวอ่าเด็กเลกป้อนนิดตึงกะกะ <c oughs> เนี่ยมันเองเก่แล้วยนะ เน,เน่ปีแรงปีปีใจ้จริงเมืองซูเนี่ยหมอกล้ามเนี่ยเขาวาคาหมอเฮดกล้าบ่ะเขาวาคายามเฮ็ดกล้าบอกวักวักปีแรงว่ะเมื่อหลือมาให้วักกันเน่